สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ นี่เป็นการ ออกคลิปภาคพิเศษนะครับ ขยายความเรื่องเครือข่ายมดแดงล้มช้าง นะครับผมได้เขียนไว้เมื่อปี 2510 นะครับ 2554 2010 นะครับซึ่งก็คือประมาณ 2553 นะครับ หลังจากที่พี่น้องเรา ถูกทางขบวนอำมาตย์นะครับ ไล่ล่านะครับแกนนำถูกจับขังคุก แล้วก็ กระจัดกระจายกันครับ เรากำลังมองหาความหวังในการที่จะต่อสู้กับอำนาจเถื่อนซึ่งเราเห็นแล้วว่าเขาทำเราทุกด้านทุกทางนะครับ ก็เกิดความรู้สึกว่า แนวทางที่จะเป็นแดงทั้งแผ่นดินนั้นไม่น่าจะแก้ปัญหาได้ นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าการจะแก้ปัญหานั้นจะต้องแก้ทั้งระบบนะครับความชั่วร้ายนั้นมันยิ่งใหญ่เหลือเกินมันมากันเป็นก๊กเป็นก้อนนะครับมีหลายทิศหลายทาง ก็เลยนะเกิดความคิดว่า คงจะต้องให้ประชาชนนั่นแหละเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับแต่นี้ประชาชนจะสู้ได้เนี่ยประชาชนต้องมีความสามารถต้องยกระดับขึ้นมาเป็นนักต่อสู้นะครับ เราก็มาดูว่าลำพังตัวตนของประชาชนแต่ละคนนั้นนะครับ พลังมันน้อยเหลือเกินเหมือนกับมดตัวหนึ่งนะครับแต่ละตัว ถ้าเราจะไปสู้กับอำนาจทางการอำนาจทางการทหารอำนาจทางศาลอำนาจทางสื่ออำนาจเงินทองนะครับที่ครอบคลุมระบบเศรษฐกิจระบบวัฒนธรรมการศึกษา นะครับเราก็จะเห็นว่ามันไปอยู่ในมือของฝั่งอำมาตย์ฝั่งที่เขาถืออำนาจของประชาชนมายาวนาน ดังนั้นถ้าเราคิดจะสู้นะครับจะต้องเปลี่ยนที่หัวใจก่อน พอเปลี่ยนหัวใจแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าเรามีช่องทางที่ต้องต่อสู้แล้วมีหน้าที่จะต้องช่วยกันต่อสู้นะครับนั่นจึงเป็นที่มาของ คำว่ามดแดงล้มช้างนะครับ วันนี้ผมจะอ่านให้พี่น้องได้รับทราบถึง นะเนื้อหาโดยลึกๆนะครับหรือปรัชญา แนวคิด ที่เกี่ยวข้องกับคำว่ามดแดงล้มช้าง เราเริ่มต้นที่ คำขวัญนนะครับ มดแดงล้มช้าง รักประเทศไทย ใฝ่สามัคคี มีเหตุผล ฝึกฝนเสรีประชาธิปไตย ไล่เผด็จการ ต้านทรราช และตัดวงจรอุบาทให้สิ้นเพื่อลูกหลาน นะครับ ในเบื้องต้น เรามาทำความเข้าใจว่าอะไรคือมดแดง อะไรคือช้าง มด หมายถึงประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่า เพศ วัย ระดับการศึกษา อาชีพ ทุกสีเสื้อ และทุกเชื้อชาติศาสนาที่กำเนิดหรือได้รับสัญชาติไทยตามกฎหมาย คนไทยทุกคนมีชะตากรรมร่วมกัน ประเทศชาติเจริญก็ได้อยู่ดีมีสุขร่วมกัน หากประเทศชาติล่มจมก็ได้รับผลเสียหายพร้อมกัน เหมือนพี่น้องร่วมชะตากรรม บนเรือลำเดียวกันกลางคลื่นมหาสมุทรใหญ่ แต่คนไทยส่วนหนึ่งลืมว่าเราเป็นพี่น้องกัน เป็นคนเหมือนกัน อยากได้ อยากเป็น อยากมีเหมือนกัน มีหัวใจ รู้สึกเจ็บ สุข เศร้า สนุก กตัญญู คลั่งแค้น เป็นเหมือนกัน คนบางส่วนลืมว่า ตนเองเป็นใคร และไม่สนใจผู้ต่ำต้อยกว่า เพราะได้เปรียบจากระบบที่เป็นอยู่ บางส่วนก็อิ่มกับเศษผลประโยชน์ที่ได้รับจากคนที่จัดการระบบบนเรือ ก็ทำกลางและกีดกันเกลียดชังคนอื่น บางคนก็ยินดีเป็นตีนเป็นมือให้คนที่ยึดอำนาจไปอุปโลกครอง ยอมทำตามที่เขาให้ทำ โดยไม่ได้สำนึกว่าตนเองกำลังเป็นทาสรับใช้ระบอบที่ไร้ธรรม ซึ่งนำไปสู่การขัดแย้ง เสียหาย และการล่มสลายของความมั่งคั่งของผู้กดขี่และประเทศชาติ ก็จะกระทบกระเทือนเป็นปัญหาของชาติที่เรากำลังเผชิญอยู่ในวันนี้ มดแดงคืออะไร ชาวมดแดงก็คือพี่น้องคนไทยทุกหมู่เหล่าที่ตระหนักดีถึงปัญหาเชิงโครงสร้างของบ้านเมือง แล้วเชื่อว่าคนไทยทุกคนมีพลังสำหรับการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง และจะต้องลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ทำได้ แล้วรวมพลังกันให้เกิดผลที่ยิ่งใหญ่ ชาวมดแดงใฝ่เรียนรู้ ใจกว้าง รักสามัคคี อยู่บนหลักการเหตุผล ไม่ชอบลัทธิไสยศาสตร์ ไม่ชอบการกดขี่ข่มเหง ไม่ชอบความตอแหลหลอกลวง ไม่ชอบนักการเมืองเห็นแก่ตัว ไม่หยาบคายก้าวร้าวแบบไร้อารยธรรม ชอบที่จะใช้ชีวิตอย่างมีเสรีภาพ ภายใต้ความเสมอภาคตามกฎหมาย และระบบต่างๆบนความสันติสุขแบบพี่น้องร่วมชาติ แต่ขณะเดียวกันมดแดงเป็นผู้แสวงปัญญา จึงมองเห็นพิษภัยของวงจรอุบาทอันเกิดขึ้นและตั้งอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยที่ไม่บริสุทธิ์ ถูกกลุ่มผลประโยชน์หลายกลุ่มจับมือกัน กอบโกย สร้างเครือข่าย กำหนดนโยบายแบ่งปันผลประโยชน์กันในกลุ่มเล็กๆ โดยละเลยประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวไทยส่วนใหญ่ของประเทศ แถมนำไปสู่การกดขี่ข่มเหงและย่ำยีสิทธิพื้นฐานแห่งความเป็นมนุษย์ ที่คนไทยและชาวโลกทุกคนควรจะได้รับ แล้วใช้ความได้เปรียบในระบอบและระบบนั้นเอาดีใส่ตัว โยนชั่วใส่ผู้แสวงหาสัจจะและความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมืองตามระบอบเสรีประชาธิปไตย แต่ในขณะที่หลายคนมองเห็นพิษภัยและความต่ำช้าของวงจรอุบาท แล้วก็ท้อไปมั่ง มองไม่เห็นทางแก้และไม่คิดจะแก้เพราะคิดว่ามันซับซ้อนเกินไป บางส่วนก็รอแกนนำ บางส่วนรอพรรคการเมือง บางส่วนต้องการดิ้นรนเอาตัวรอดภายใต้ระบอบการปกครองที่ทำให้คนส่วนน้อยรวย แต่อยากให้คนส่วนใหญ่พอเพียง แต่ชาวมดแดงนั้น กลับเห็นว่าการแก้ปัญหาของบ้านเมืองที่กล่าวมาและในอีกหลายมิตินั้น ต้องอาศัยแรงของประชาชน คือพลังของมวลมหาประชาชน โดยเกิดจากประชาชนแต่ละคนที่รู้สิทธิพื้นฐานแห่งตน รู้หลักเหตุผลเกี่ยวกับการปกครองและอำนาจสูงสุดของประชาชนในระบอบเสรีประชาธิปไตย และตระหนักดีว่าตนเองหนึ่งร่างหนึ่งเสียงมีศักยภาพทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่ไปฝากความหวังไว้กับพรรคการเมืองระบบราชการองค์กรใดๆหรือแม้แต่แกนนำประชาชนผู้หวังดีจำนวนไม่น้อย โดยพวกเราเหล่ามดแดงจะพยายามหาต้นตอปัญหาแล้วพยายามแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือกำจัดเงื่อนไขทั้งมวลแล้วแต่กรณีไป จัดปัญหาให้เป็นหลายมิติแล้วแก้ไขอย่างเป็นระบบ ขณะเดียวกันก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่ากลุ่มใดกลไกใดและยุทธศาสตร์ยุทธวิธีใดที่จะก่อให้เกิดผลอันยั่งยืนแน่นอนแล้วจึงสนับสนุนอย่างเต็มกำลัง แต่ก็ไม่เคยลืมว่า อนาคตและอำนาจมันอยู่ในมือประชาชนทุกคนอยู่แล้วแต่ต้องใช้อำนาจของตนให้เป็น กล้าคิดกล้าทำกล้าจินตนาการกล้าฝัน แล้วก็รู้จักเรียนรู้ที่จะประสานงานและสร้างเครือข่ายอำนาจของตนเพื่อต่อรองและกุมอำนาจในการกำกับอำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการให้ได้โดยเบ็ดเสร็จ ไม่ให้มีเหลือบหรือปลิงเข้าไปซ่อนอยู่ในระบอบแล้วกัดดูดทำลายความวัฒนาถาวรของระบอบเสรีประชาธิปไตยได้อีก ดังนั้นมดแดงจึงเป็นผู้ตื่นรู้ผู้เบิกบานผู้แสวงหาอารยธรรม ผู้คิดดีพูดดีและทำดี เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าของตนเองคนรอบข้างและสังคมเสมอ เมื่อพวกเขาเปลี่ยนแปลงเป็นอารยะเสรีชนแล้ว ผู้ปกครองใดๆก็ไม่อาจจะทำร้ายพวกเขาได้อีก พวกเขาจะยอมรับสิ่งชั่วร้ายในวงจรอุบาทไม่ได้อีก เหมือนน้ำไม่ยอมเข้ากับน้ำมัน หรือผู้บริสุทธิ์มังสวิรัติที่ร่างกายไม่ยอมรับเนื้อใดๆเข้าไปอีก มดแดง จึงอยู่บนแนวทางอหิงสาสันติวิธี และสนับสนุนวิธีเหล่านี้ แต่ก็ไม่ใช่ผู้ที่อ่อนด้อยทางปัญญา และไร้เดียงสาหรืออ่อนแอ พวกมดแดงจึงรู้ว่าจะกำจัดคนชั่วในระดับต่างๆด้วยวิธีการต่างๆที่หนักหรือเบา บนดินหรือใต้ดิน อหิงสาแบบรุนแรงหรือไม่รุนแรง ต่างกันไป เครือข่ายมดแดงที่เต็มบ้านเต็มเมืองจะพูดภาษาเดียวกันโดยไม่ต้องอธิบายกันมาก จะแลกเปลี่ยนข้อมูลความจริงกันแบบไม่มีใครหยุดได้ จะมองตารู้ใจและเคลื่อนไหวแบบมีเป้าหมาย โดยไม่ต้องมีการชี้นำ ทุกย่างก้าว พวกเขาจึงมีศักยภาพเหนือการทำลายล้างของคนโฉดในระบอบและระบบปัจจุบัน เหมือนช้างสารที่ไม่สามารถป้องกันหรือทำลายล้างมดแดงได้ในยามที่มดแดงกระโดดจากต้นไม้ จากหลืบขอนจากยอดไผ่หรือไต่ขึ้นโคนขาเพื่อมุ่งหน้าไปพร้อมใจกันกัดจุดอ่อนและจุดตายของช้างบ้าที่ทำร้ายป่าอันอุดมสมบูรณ์และพืชพันธุ์ที่อาศัยร่วมกันอย่างผาสุก มดแดงทุกตัวเชื่อว่าล้มช้างได้ ต่างรู้ศักยภาพสิทธิหน้าที่ และเรียนรู้ที่จะทำสิ่งต่างๆอย่างตื่นรู้เบิกบานมีสติ และสร้างสรรค์สิ่งดี กำจัดสิ่งชั่วร้ายเสมอด้วยตัวเองและด้วยเครือข่ายที่ทรงพลังชนิดที่ไม่มีใครควบคุมหรือกำจัดทำลายได้ ช้างหมายถึงอะไร พวกเราใช้ช้างอุปมาอุปไมยโดยหยิบยืมมาจากนิทานเก่าแก่ ไม่ได้มีเจตนาแสดงความเกลียดชังช้างซึ่งเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์ทั้งในอดีตและปัจจุบัน เป็นเพื่อนร่วมโลกกับเรา เราใช้ช้างเป็นสัญลักษณ์ของระบอบและระบบต่างๆที่มีพลังอำนาจและศักยภาพทำลายล้างยิ่งใหญ่ หากช้างเหล่านี้เป็นช้างบ้าหาควานควบคุมไม่ได้เกเรและมีแต่ทำลายสิ่งรอบตัวเป็นพิษภัยแก่มนุษย์สัตว์อื่นๆและพืชพันธุ์ธัญญาหารก็จำเป็นต้องจัดการกับช้างเลวๆเกเรเกเรนี้เสีย ช้างในบริบทของสังคมไทยจึงหมายถึงความชั่วร้ายในหลายระดับ ภายใต้วงจรอุบาทแห่งการรัฐประหารการเมืองที่ไม่จริงใจกับประชาชน กลุ่มผลประโยชน์ที่รวมหัวกันนอนกินปล้นชาติผลาญงบประมาณแบบหน้าตาไม่อาย แบบหน้าไม่อาย และความตอแหลโหดร้ายของคนในระบอบทั้งหมด ช้างจึงไม่ได้หมายถึงคนใดคนหนึ่งสถาบันใดสถาบันหนึ่ง แต่หมายถึงความชั่วร้ายของหลายสิ่งหลายอย่าง ที่สติปัญญาของชาวมดแดงกำหนดรู้ได้ และเมื่อรวมกันเข้าแล้วความชั่วร้ายนี้อาจจะเปรียบเป็นเท้า งา งวง หู ตา ลำตัว หาง และตับไตไส้พุง รวมถึงหัวใจของช้างที่ประกอบกัน แล้วทำให้ช้างกลายเป็นสัตว์บ้ามีอันตรายและไร้ประโยชน์ต่อสันติสุขและความเจริญในอารยธรรมของบ้านเมืองที่เราอยู่ร่วมกัน หากเรากำกับช้างได้เราก็รักษาดูแลล่ามและใช้งานเท่าที่ทำได้ แต่หากมวลมหามดแดงเห็นว่าช้างบ้าตกมันไม่มีทางคืนกลับและเป็นอันตรายเกินรักษาแล้วการล้มช้างจึงเป็นเรื่องที่จักเกิดเองโดยธรรมชาติ และมดแดงทั้งหลายย่อมรู้เองว่าควรทำอะไร กับใคร ต่อใคร เมื่อใด อย่างไร และ เพื่ออะไร อุดมการณ์มดแดงล้มช้างเป็นอย่างไร อุดมการณ์มดแดงล้มช้างเป็นไปตามคำขวัญ ดังนี้ มดแดงล้มช้าง รักประเทศไทย ใฝ่สามัคคี มีเหตุผล ฝึกฝนเสรีประชาธิปไตย ไล่เผด็จการ ต้านทรราช และตัดวงจรอุบาทให้สิ้นเพื่อลูกหลาน สาระสำคัญของแนวทางมดแดง มีอะไรบ้าง ด้วยหลักการและเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้น อุดมการณ์มดแดงล้มช้างจึงสามารถสรุปเป็นแนวทางกว้างๆ ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 มดแดงแต่ละตัวจักเชื่อว่าตนเองคือส่วนสำคัญของการสร้างพลังอันมหาศาลเพื่อการเปลี่ยน ลด ทำลาย หรือกำจัดสิ่งชั่วร้าย และขณะเดียวกันเพื่อสร้างสิ่งที่ดี มีอารยธรรม และเป็นคุณให้แก่บ้านเมือง และสืบผลไปยังลูกหลานในอนาคต ข้อ 2 มดแดงแต่ละตัวรู้จักสิทธิพื้นฐานและสิทธิอันเป็นธรรมในระบอบเสรีประชาธิปไตย โดยรู้ว่าประชาชนคือเจ้าของอำนาจสูงสุดทั้งด้านการตรากฎหมาย การบริหารบ้านเมือง และการผดุงความยุติธรรมตามหลักศีลธรรมและกฎหมาย ข้อ 3 มดแดงแต่ละตัว จักขยันแสวงหาและเผยแพร่ความรู้ ความจริง และข้อมูลใหม่ๆ อันควรต้องประดับปัญญาเพื่อการตัดสินใจที่ยุติธรรม เป็นธรรม รอบคอบ ไม่มีอคติหรือดูถูกใครอย่างไร้เหตุผล และต้องสร้างสรรค์ ข้อ 4 มดแดงแต่ละตัว ต้องรู้จักแสวงหากัลยาณมิตร เผยแพร่ความจริง และสร้างเครือข่ายมดแดงอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่เลือกสีเสื้อ ไม่เลือกชนชั้นวรรณะใดๆ ข้อ 5 มดแดงแต่ละตัวจักขยันในการคิด พูด และทำ เพื่อกำจัดสิ่งชั่วร้าย และสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม อันเป็นประโยชน์แก่ตนเอง คนรอบข้าง และประเทศชาติ ข้อ 6 มดแดงแต่ละตัวจักมีความอดทนต่อความเห็นต่าง มีความเข้าใจที่มาที่ไปแห่งความแตกต่าง และมีความเมตตาสูงที่จะอธิบาย รอ และให้โอกาสคนอื่นเรียนรู้ เพื่อกลายเป็นมดแดงที่เข้มแข็งต่อไป ข้อ 7 มดแดงแต่ละตัวจะต้องก้าวพ้นความคิด การพูดจา และการกระทำที่อยู่บนพื้นฐานแห่งความคับแคบ เห็นแก่ตัว มีอคติ ดูถูกผู้อื่น ผิดหลักสิทธิมนุษยชนสากล หรือมีความโกรธ และอยู่บนความหลงตัวบุคคล ระบอบ รูปแบบ และวิธีการใดๆ ที่เหนือหลักอารยธรรมแห่งเหตุผล และสัจจะของความเป็นมนุษย์ ข้อ 9 มดแดงแต่ละตัวจะไม่ยอมให้เกิดสิ่งชั่วร้าย หรือการทำร้ายสมาชิกมดแดงต่อหน้าต่อตา โดยไม่กระทำการใดๆ และสิ่งชั่วร้ายทุกสิ่งต้องได้รับการต่อต้าน ขัดขวาง และทำลายล้างเสมอเมื่อมีโอกาส หากทำด้วยตัวเองก็เกินกำลัง ต้องรู้จักระดมเครือข่ายมดแดง ให้ประสานงานกันโดยธรรมชาติ ไม่ต้องรอแกนนำใดๆ ข้อ 10 มดแดงแต่ละตัวจะส่งเสริมแนวทางเสรีประชาธิปไตยทุกรูปแบบ และจะต่อต้าน ประณาม แสดงความเกลียดชัง และปฏิเสธการปกครองที่เป็นเผด็จการ การกระทำที่เป็นกบฏต่ออำนาจสูงสุดของประชาชนทุกชนิด และจะไม่งอมืองอเท้าดูใครย่ำยีประชาธิปไตยอีก ดังนั้น ภารกิจของมดแดงนั้น มีอยู่หลายด้าน ภารกิจแต่ละด้านจะต้องมีรายละเอียดสำหรับการดำเนินงานในระยะต่างๆ ซึ่งมดแดงสามารถจะสร้างขึ้นและกำหนดรู้ เช่น สิ่งที่ต้องทำในระยะสั้นหรือเร่งรัด สิ่งที่ต้องทำเพื่อผลในระยะกลาง และสิ่งที่จะต้องดำเนินเพื่อให้เกิดผลในระยะยาวที่ยั่งยืน เช่น กำหนดไว้ว่าอีก 5 ปีต่อจากนี้ไป ประเทศไทยต้องเป็นประเทศเสรีประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ พร้อมกับความเข้มแข็งและพัฒนาการของแต่ละด้านที่มีผลในการเชิงพัฒนาก้าวหน้าอย่างเป็นระบบ สิ่งที่เป็นภารกิจของเครือข่ายมดแดงล้มช้าง ในรายละเอียดนั้น อาจจะต้องไปช่วยกันคิดอีกมากมาย แต่ขอให้พี่น้องได้คิดถึงภารกิจหรือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พี่น้องสามารถจะทำได้ในด้านต่อไปนี้ 1. ภารกิจทางการเมืองและรัฐสภา 2. ภารกิจด้านสังคม ศาสนา และวัฒนธรรม 3. ภารกิจด้านการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบ 4. ภารกิจด้านเศรษฐกิจและการคลัง 5. ภารกิจด้านกฎหมายและความยุติธรรม 6. ภารกิจด้านสื่อสารมวลชน มวลชนสัมพันธ์ และการสร้างเครือข่าย 7. ภารกิจด้านการทหารและการต่อต้านการรัฐประหาร หรือการใช้กำลังโดยทหาร 8. ภารกิจด้านการผลิตอาวุธทางปัญญา 9. ภารกิจด้านนานาชาติและต่างประเทศ ที่กล่าวมานี้เป็นเพียงบทย่อของความคิดแนวคิดของเครือข่ายมดแดงล้มช้าง แนวคิดต่างๆเหล่านี้เป็นเพียงทฤษฎีซึ่งสร้างขึ้นมาเพื่ออธิบายทางแห่งความเป็นไปได้ของการต่อสู้ของขบวนการประชาชน เมื่อปรากฏการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยได้ให้บทเรียนแก่เราแล้วว่านักการเมืองผู้ที่ใช้อำนาจของประชาชนหรือรับอำนาจของประชาชนไปนั้นก็เป็นเพียงหนึ่งในตัวผู้เล่นที่เข้าไปแย่งอำนาจเพื่อจัดสรรผลประโยชน์ และเมื่อเวลาแห่งการจัดสรรผลประโยชน์มาถึงเรารับรู้แล้วว่าในระบอบนี้ระบอบที่ซ่อนความเป็นเผด็จการไว้อย่างแนบเนียนแต่โหดร้ายโหดเหี้ยมนี้ เขามีกลไกในหลายๆด้านที่สามารถจะทำให้ตัวแทนประชาชน ซึ่งควรจะเป็นผู้ที่มีความชอบธรรมในการใช้อำนาจต่างๆได้ทำตามหลักการเพื่อผลประโยชน์สูงสุดแห่งประชาชนนั้นไม่สามารถกระทำได้ และอาจจะต้องกลายเป็นผู้ที่ทำตัวเป็นปฏิปักษ์สำหรับการปฏิวัติไปสู่การเป็นประชาธิปไตยหรือเสรีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ดังนั้นประชาชนก็สมควรจะเกิดการเรียนรู้ว่าประชาชนเท่านั้นคือคำตอบสุดท้าย และเมื่อมองดูตัวประชาชนเราอาจจะดูเหมือนมด มดแดงแต่ละตัวนั้นไม่สามารถจะทำอะไรช้างได้ ถ้าเกิดสู้แบบเดี่ยวๆและสู้แบบไม่มีเป้าหมาย แต่หากว่าร่วมแรงร่วมใจกันกัดให้ถูกที่ถูกเวลาและกัดแบบไม่หยุดหย่อน เมื่อถึงเวลาที่จะล้มช้าง มดตัวเล็กๆย่อมส่งผลให้เกิดการล้มช้างได้ ขอให้พี่น้องทุกท่านจงตระหนักให้ดีถึงศักยภาพในตัวของท่าน จงมองตัวท่านในกระจก เมื่อท่านต้องการหาคำตอบว่าใครคือคำตอบของประเทศชาติ ใครคือนักปฏิวัติ เพราะคำตอบที่แท้จริงนั้น อยู่ในตัวมดแดงแต่ละท่าน และท่านก็คือมดแดงที่สามารถล้มช้างได้ สวัสดี